กระเป๋าทรงสะพายไหล่ของ Hadara ตอนนี้มีรุ่นไหนจัดโปรอยู่บ้างวันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำ3รุ่นนี้นะคะ นั่นก็คือ Classic 52 นะคะClassic 41 แล้วก็ Classic 8 เนาะเพราะว่าเป็น 3 รุ่นที่ขายดีมากๆนะคะ แล้วตอนนี้สต็อก run ไวมากก็คือใกล้หมดแล้วเนาะใครที่กำลังมองหากระเป๋าสะพายไหล่อยู่อ่ะมาดูคลิปนี้ค่ะ
ใช่ ได้ค่ะ ก็ก่อนอื่นนะคะ อยากจะบอกว่าทั้ง3รุ่นนี้มันเป็นรุ่นที่เราเหมือนผลิตเพิ่มขึ้นมา แล้วก็มาจัดโปรโมชั่นให้พี่ๆนะคะ ในช่วงนี้เลยนะ แล้วก็โปรเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะแต่ก่อนอื่นนะอยากจะไปขายอยากจะแนะนำเป็นรุ่นคลาสสิก52ก่อนละกัน ดีไหมเพราะเป็นรุ่นที่ขายดีมาก
ได้เพราะว่า ใช่อันนี้จะเป็นทรงขึ้นไหล่ที่มี2สายสะพายให้นะคะ ก็คือสายสั้นแล้วก็สายยาวตัวสายสั้นจะเป็น
อ่ะ
single strap เป็นสายเส้นเดียวนะคะ ไซส์มันจะไม่ใหญ่มากมันจะเป็นแบบ M
เป็น
M เนาะเป็น M
M ใช่แล้วรุ่นเนี้ยลูกค้ารอเยอะมากนิ้ง
อ่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าสะพายเป็น cross ก็สะดวกนะคะ
ใช่
แล้วก็ขึ้นไหล่ก็คือเกาะบ่าได้ดีด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวรีวิวให้ดูเลยแล้วกัน
อ่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวนะ แล้วก็เดี๋ยวขอบอกโปรนิดนึงนะ
อ่ะ
รุ่นเนี้ยปกติมัน 3,290 บาท แต่ว่าวันนี้ทุกคนที่ดูนกกับนิ้งรีวิวอยู่อ่ะ มันจะลดราคาเหลืออยู่ที่ 2,099 บาทเท่านั้น
ใช่ค่ะลดไป 1,100 กว่าบาทเลยนะคะ
ใช่ ลดเยอะมาก
คุ้มมากรุ่นนี้ทำไมถึงแบบว่าขายดีเพราะว่าช่องน้องดีมากนะคะ ด้านข้างเขาจะมีช่องล้วงกระดุมที่เป็นช่องใหญ่เลยนะ คือใส่ลงไปได้ทั้งมือนะคะ
อืม
ขวดสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ เครื่องสำอางคือใส่ช่องด้านข้างเนี้ยได้เลยนะคะ จริงๆใส่โทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะอยากจะโชว์มากเลยเนี่ย
ได้ได้
ให้เอามาให้ดูไหม
อ่ะ
อ่ะแป๊บนึงนี่ปึ๊บ
อ่ะ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาไปเอามาให้ดู
นี่นะคะ เนี่ยคือตอนนี้ใช้รุ่นเนี้ยนี่เอาโทรศัพท์นี้ใส่ในด้านข้างเห็นไหมมันใส่ได้พอดีเลย
อืม
คือช่องมันใหญ่ขนาดนั้นจริงๆนะคะ คือใครที่อยากได้ใบจุๆอ่ะ
แต่ที่ชอบอะนกชอบตรงที่ว่าเหมือนเขามีเหมือนเป็นแบบอะไรนะช่องด้านหน้ากับช่องซิปด้านหลังอะ
ใบเนี้ยแนะนำ อ่ะคือมันจะเหมือนมีกระเป๋า2ใบที่เป็นช่อง
เย็บประกบ
แยกต่างหากใช่ที่ความจุเขาเลยเยอะมากเนาะและฟังก์ชันมันจะต่างกันด้านหน้านี้จะเป็นช่อง
ใช่ ใช่ เห็นไหม
cosmetic นะคะ
เออ
ช่องล้วง2ช่องช่องเศษบิ๊ก3และด้านหน้าคือแบบเนี่ย มีปีกกันตกให้ด้วยคือกว้างมาก
กว้างมาก
ด้านหลังมันมีอีกแต่จะเป็นในฟังก์ชัน wallet หรือเปล่านะจำไม่ผิด
ใช่ น่าจะเป็น wallet เนี่ยเห็นไหม
เนี่ย full wallet
คือตัวเนี้ยต้นทุนมาสูงมากๆเลยค่ะ อย่างที่นกบอกไปว่าราคาปกติมัน 3,290 เพราะมันเป็นเหมือนแบบ detail ของกระเป๋าหลายๆใบอะมาเย็บติดๆกันเนาะ
ใช่ ตรงนี้ก็คือใส่แบงค์ใส่สลิปใบเสร็จต่างๆ
ใช่
เป็นช่องการเงินไปเลยค่ะ ใส่บัตรใส่สมุดบัญชีนะคะ
อ่ะ
โทรศัพท์มือถือก็ใส่ได้เนาะ แล้วก็ช่องหลักตรงกลางนะคะ
ค่ะ
ก็คืออ่ะเนี่ย
เนี่ยให้ดู
มีสายยาวคอสให้เนาะ
สายยาวเป็นแบบนี้ด้วย crossbody
เนี่ยค่ะ แล้วก็มีช่องล้วงอเนกประสงค์2ช่อง ช่องเสียบปากกา2ช่อง หมุนมาฝั่งนี้มีซิป safety ตรงกลางเราก็คือจะเน้นให้ใส่แบบของชิ้นใหญ่ๆนะคะ คือดีมาก แล้วก็เป็นทรงสะพายมันจะเป็นทรง slope เนาะทำให้สะพายแล้วไม่ดูตัน
ใช่ แล้วก็วันไหนที่ต้องการความคล่องตัวก็สามารถเอา
เนี่ย
crossbody ไปติดได้นะคะ
ใช่ค่ะ อ่ะรีบจัดกันนะคะสี
ใช่ มีหลายสี
ลองทักแอดมินเพื่อขอดูสีเพิ่มเติมได้นะคะ
อืม
เพื่อหมดเนาะ อันนี้ก็จะลดจาก 3190 เหลือ เอ้ย 3290 เหลือ 2099 นะคะ
ค่ะ อ่ะแล้วเดี๋ยวจะพามาดูเป็นรุ่นอีกอันนึงนะคะ เป็นคลาสสิก8นะคะ รุ่นนี้จะเป็นทรง tote ที่แบบมันสามารถใส่แฟ้ม A4 ได้นะคะ ใส่ iPad ได้แล้วแบบเป็นจุจุมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ราคาปกติมันจะ 1,890 แต่ว่าวันนี้นกลดให้ทุกคนเลย 1,000 บาทนะคะ จะเหลือเพียง 1,899 บาทเท่านั้น ราคาดีมาก แล้วคือฟังก์ชันของน้องคือมันแบบมันเลิศมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะมีเหมือนแบบเป็นกระเป๋าน้อยๆอยู่อันนี้ข้างหน้า 2 อันนะคะ ตรงนี้เปิดมาสามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะ ส่วนช่องซิปตรงนี้นะ สามารถใส่เศษเหรียญนะคะ หรือว่าเป็นพวกกุญแจรถกุญแจบ้านนะคะ ยาดมอะไรที่เราหยิบใช้บ่อยๆเนี่ยใส่ตรงนี้ได้เลย
Hand cream ได้
และที่สำคัญนะทุกคนน้องอยากให้ดูตรงนี้ นี่เขาจะมีเป็นช่องแบบช่องลับเนาะ เมื่อกี้เหมือนไม่เห็นใช่ไหม เปิดมานี่เห็นไหมข้างในสามารถเก็บเป็น
ลิปสติกอะไรอย่างนี้
ลิปสติกได้นะคะ
เพราะใบใหญ่ๆอย่างเงี้ยปกติพวกของชิ้นเล็กๆอะมันจะหายไปในกระเป๋าเนาะ
เนี่ย ใช่ แต่อันนี้คือแบบนี้ให้ครบเลย นี่ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยก็คือใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวเอาให้ดู
ใส่เอกสาร A4 ได้นะคะ
ใช่ นี่ให้ดูนะคะ เปิดมาตรงนี้ก็จะเป็นช่องล้วง2ช่องนะคะ แล้วช่อง safety ก็มี นี่ช่อง safety นี่เปิดซิปมาให้ดูเลย ซิป safety คือติดเต็มตัวกระเป๋านะ เพราะฉะนั้นใครมีแผนว่าจะเดินทางในช่วงนี้นะคะ ใบนี้คือตอบโจทย์มากใส่เงินสดพาสปอร์ตนะคะ สิ่งของมีค่านะคะ ตรงนี้มีที่เสียบปากกาอีก2ช่องนะคะ แล้วก็ช่องอเนกประสงค์อีก2ช่อง แล้วก็ถังของเขานี่เป็นแบบนี้นะคะ กว้างๆเลยให้ดูนะคะ จุมาก แต่ว่าใบนี้น้ำหนักยังเบามากๆ แล้วก็ช่องเยอะนะคะ เป็นอีกใบหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าแบบน่าซื้อเก็บไว้ติดตู้นะ เพราะว่าผู้หญิงทุกคนมันต้องมีโถดใบหนึ่งที่แบบอยู่กับเราแบบสะพายได้บ่อยๆเนาะ จุๆอะไรอย่างนี้
มีช่องใส่การ์ดด้วย
เนี่ยใช่นะคะ อันนี้เป็นคลาสสิก8ค่ะ 2,890 เหลือ 1,899 นะคะ มีสีโทนเข้มด้วยนะ ถ้าใครชอบนะ
สวย
ทักแชทได้เลย ขอแอดมินดูสีเพิ่ม
อ่ะ ส่วนใครอยากได้อีกสไตล์หนึ่งนะคะ ที่เป็นทรงสะพายไหล่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสะพายไหล่ไซส์ใหญ่นะคะ สามารถใส่ A4 ได้เหมือนกันนะคะ ดีไซน์เขาจะมีความ curve เนาะ จะต่างจาก
ให้เทียบดู
คลาสสิก8 คลาสสิก8จะมีความแบบ
โมเดิร์น
modern มันจะมีความ modern แต่อันนี้มันจะมีความแบบน่า
สาวญี่ปุ่น
อาจจะมีความสาวญี่ปุ่นน่ารักละมุนละมุน อันนี้จะแบบว่ามีความแบบสถาปนิกนิดนึงไม่รู้สิมีความแบบ
มีความแบบโมเดิร์นแบบ
modern นะ modern อ่ะ อันนี้จะมีความคลาสสิก มีความ cute นะคะ
เรามีแถมตัวนี้มาให้ด้วย นี่คือความคุ้มที่แบบ
ใช่ เป็นกระเป๋าซิปนะคะ น้องปุ๊กปิ๊กเนาะ อันนี้ก็คือสามารถเกี่ยวเข้าเกี่ยวออกได้ไปใช้กับรุ่นอื่นก็ได้นะคะ
ใช่ รุ่นนี้เป็นรุ่นขายดีมากๆของปี 2024 เลยนะคะ มีลูกค้าตามหาเยอะมาก
ใช่ และรุ่นนี้ให้ดูช่องหลักเลย ขอข้ามช่องด้านหน้าไป เพราะช่องด้านในคือว้าวมาก มันเป็นช่องแบบ 360 องศานี่นะคะ
เก็บร่มขวดน้ำได้
ด้านข้างสองฝั่งเนี่ยมันจะมียางยืดเนาะ ใครพกร่มขวดน้ำแก้ว tumbler ต่างๆนะคะ ร่มพับขวดน้ำ กระติกน้ำใส่ได้เลยนะคะ ช่องใส่ปากกา 3 ช่อง ช่องโน้ตอเนกประสงค์2ช่อง ช่องซิป safety ด้านนี้เป็นช่องซิปตาข่ายนะคะ ช่องดีมาก
ช่องอลังการมากอ่ะ
ใช่นะคะ
คือมันจะต่างจากรุ่นนี้นิดนึง เพราะว่ารุ่นนี้เขาจะเน้น detail แบบว่า
จุกจิกจุกจิก
ข้างหน้าจุกจิกข้างหน้าใช่ไหมส่วนตรงกลางอาจจะมินิมอลกว่าใบนี้ ใบนี้ข้างในจะแบบจัดเต็มมากกว่า
เอ้ยแต่ตรงนี้ก็ใช้ย่อยนะนี่ดู
โอ้โห
มีช่องใส่บัตรช่องใส่ลิปเพราะแบบมันใหญ่ไงลูกค้ามันใหญ่ไงเราไม่ปล่อยให้มันโล่งค่ะ
ยอมยอม ยอมจริงยอมจริง
ไม่งั้นมันแบบ
อ่า
มันจะเก็บของจุกกระเป๋าใบใหญ่ปัญหาคือของชิ้นเล็กๆก็จะหายนะคะอันนี้คือเรามีช่องเก็บให้น้องนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นช่องใส่บัตรใส่การ์ดคีย์การ์ดต่างๆเนาะลิปสติกเครื่องสำอาง แล้วก็จะใส่โทรศัพท์มือถือจริงๆโทรศัพท์มือถืออันนี้แนะนำเป็นช่องซิปด้านหน้าตรงนี้เพราะว่ามันพอดีเลย
อืม
มันมีเล็กๆตรงนี้
ใช่ มันเป็นช่องสำหรับเก็บโทรศัพท์มือถือที่แท้จริง
ใส่โทรศัพท์ได้พอดีใช่ก็คือล้วงหยิบได้เลยนะคะ
อ่า
ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นคลาสสิก
ราคา
41 นะคะ ราคาลดจาก 3,190 บาท เหลือ 1,999 บาท คุ้มมาก
ก็ลดไปประมาณ1,200 บาทเลยทุกคน
ใช่แล้วใบมันใหญ่ขนาดนี้คือคุ้มมากๆนะคะ มีหลายสีนะคะลูกค้า หรือบางสีอาจจะใกล้หมดแล้วไม่แน่ใจ ทักหาแอดมินนะคะ เพื่อขอดูสีเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เซลล์ใกล้จะจบแล้วนะคะ เราจัดโปรประกาศเซลล์ครบทุกรุ่นแล้วเนาะ
ใช่ครบทุกรุ่นแล้วนะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเจโปรจบแต่ว่าสินค้ายังเหลือมันจะปรับมาเป็นราคาเต็มนะเพราะฉะนั้นต้องรีบจัดนะคะ
อ่ะ ใช่ค่ะ ค่ะฝากไปด้วยค่ะ